ตลาดไก่นะนี่ตลาดปฐมนครนะ ตอนนี้ร้านนี้เอาของพม่ามาขายแล้วนะเนี่ย มีของกินมีพวกกาแฟมีเครื่องเทศนะครับแล้วก็มีเส้นนะ เส้นต่างๆนะนี่ อันนี้คือพวกพริกนะคือเครื่องปรุงนะนี่ที่พม่าเขาใช้กันนะ เออ ภาษาพม่าไปครับ นี่บาร์ฟู้ดก็มีอันนี้คือหมากนะ อันนี้วิธีกับหมากนะเพื่อนๆดูเลย อันนี้ปูนแดงก็มีนะ ไม่ต้องไปถึงพม่าแล้วนะของก็มีนะครับนี่ไอ้นี่ ไอ้นี่มีธนาคารมียาด้วยนะ นี่เนี่ยดูดูนี่ นี่ ของมีครบเลย นี่ตรงนี้ฝั่งนี้ก็มี ขนมพม่าก็มีนี่